สวัสดีครับ ผมมาจากบริษัท Fujitaka Thailand ครับ ผมขอเสนอผลิตภัณฑ์ รถเข็นถาดอาหารควบคุมอุณหภูมิ นาโกมิ ก่อนอื่นผมขออธิบายก่อนว่ารถเข็นควบคุมอุณหภูมิ มีความสำคัญอย่างไรต่อการใช้งานในโรงพยาบาลครับ การใช้รถเข็นควบคุมอุณหภูมิมีข้อดีคือ 1. มีการควบคุมอุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับอาหาร 2. การคงคุณภาพและรสชาติที่ดีของอาหาร 3. เพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการแก่ผู้ป่วย และ 4. ความพึงพอใจของผู้ป่วยในการรับประทานอาหารครับ นาโกมิของเราถูกออกแบบมาให้สามารถใส่ถาดอาหารที่มีอาหารร้อนและเย็นภายในถาดเดียวครับ โดยการควบคุมอุณหภูมิช่องร้อนจะมีช่วงควบคุมอยู่ที่อุณหภูมิ 65-75 องศาเซลเซียส และสำหรับช่องอุณหภูมิเย็นมีช่วงควบคุมอยู่ที่ 5-10 องศาเซลเซียสครับ ตัวรถเข็นนาโกมิของเรานั้น มีการออกแบบให้มีขนาดเหมาะสมต่อการใช้งาน ไม่เล็กและไม่ใหญ่เกินไปครับ ส่วนเรื่องของไฟฟ้านั้นมีการใช้แรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ 220 โวลต์ หรือเท่าไฟบ้านทั่วไปครับ มีแผงควบคุมที่ใช้งานง่าย และสามารถมองเห็นอุณหภูมิจริงได้จากแผงควบคุมนี้ครับ ส่วนความสูงแต่ละชั้นจะเป็นมาตรฐานการใช้งานที่ 13 เซนติเมตรครับ หลักการการกระจายความร้อนเย็นของนาโกมินั้น เราอ้างอิงกฎความดันอากาศ โดยความร้อนจะแพร่จากล่างขึ้นบน และความเย็นจะแพร่จากบนลงล่างครับ จากกราฟเป็นการทดสอบอุณหภูมิภายในตัวรถเข็น จากโรงงานของเราครับ จะเห็นได้ว่าอุณหภูมิจะคงที่เมื่อผ่านไปประมาณ 45 นาทีครับ และอุณหภูมิชั้นล่างและชั้นบน จะมีความต่างของอุณหภูมิอยู่ที่บวกลบ 5 องศาเซลเซียสครับ ช่วงอุณหภูมิที่นาโกมิของเราควบคุม สามารถควบคุมและยับยั้งการเติบโตของแบคทีเรียในอาหารได้เป็นอย่างดีครับ จะเห็นได้ว่าแบคทีเรียที่ส่งผลทำให้ท้องเสียส่วนใหญ่จะเติบโตอยู่ในช่วงอุณหภูมิที่ 10-55 องศาเซลเซียสครับ ลักษณะถาดของเราเป็นถาดเรียบแบน ซึ่งทำให้การใช้งานมีความสะดวก และเป็นอิสระในการจัดวางมากกว่าถาดแบบอื่นๆครับ และผมขอเสนอฟังก์ชันเสริมเพื่อช่วยลดแรงในการออกแรงเข็น ตัวช่วยขับเคลื่อนไฟฟ้า หรือเรียกว่า Assist ครับ การติดตั้งตัวช่วยขับเคลื่อน จะช่วยลดแรงเสียดทานและแรงดึงของผู้ใช้งานครับ สุดท้ายนี้ ผมหวังว่ารถเข็นถาดอาหารนาโกมิของเรา จะได้เข้าไปมีส่วนช่วยในการพัฒนา ด้านคุณภาพการให้บริการ และคุณภาพด้านอาหารของท่านทั้งหลายได้เป็นอย่างดีครับ ท่านสามารถเข้ามาเพื่อติดต่อ และสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จาก QR Code เหล่านี้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ